อ่ะสวัสดีนะครับเพื่อนๆตอนบ่าย1 7 นาทีตอนนี้ผมได้ทำการโอนเงินจำนวน 3,000 บาทไปให้กับบ้านเหมย CGM Thailand Fan Club นะครับซึ่งเป็นบ้านของน้องเหมยเนื่องจากเราปิด PROJECT กันแล้วเมื่อคืนวันที่ 1 เดือน 9 2563 ปิดพร้อมคลิปน้องเหมยที่ไลฟ์เมื่อคืนนะครับปิดยอดเรียบร้อยซึ่งได้ยอดอยู่ที่ 2,714 บาทจากการที่ผมนั่งใช้เครื่องคิดเลขดีดหลายรอบนะครับยอดตามนี้ตรงตามนี้เลยทีเดียวนะครับแล้วผมก็ได้ inbox เข้ามาคุยกับบ้านน้องเหมยตามนี้นะครับผม ตอนแรกผมก็โพสต์รูปลงไปก่อน1คุชแนล PROJECT วันเกิดเหมย CGM Thailand Fan Club ปี 63 แล้วก็รายชื่อ PROJECT วันเกิด ตามที่ผมได้เขียนใส่ มือถือไว้นะครับคุณพิสูจน์คุณละเมอคุณเกิ้ลคุณต้นคุณรักคุณแทนแทนคุณจิ๋วจิ๋วคุณอายุ48คุณ พิสิทธิ์นะครับคุณเชษฐ์คุณโอตาอีสานคุณแม็กคุณโอคุณเก่งคุณสันติสุขนี่ยอดรวมกันได้ 2,714 บาทผมก็เลยโอน ไป 3,000 นะครับให้มันสวยๆเลขสวยนั่นเองผมก็ขอเลขบัญชีของบ้านน้องนะครับนี่คือรายชื่อที่สนับสนุนกันเข้ามาในช่องผมจะมาร่วมทำบุญใน PROJECT เป็นเงิน 3,000 แล้วบ้านน้องก็ให้นะครับเป็น บัญชีธนาคารกสิกรไทยตรงนี้มานะครับผมแล้วผมก็โอนไปเมื่อช่วงตอน เห็นไหมตามนี้เลยนะเพื่อนๆเราก็ให้ดูกันตามนี้เลยนะครับผมนี่ตามนี้ ชื่อบัญชีของผมผมก็โอนไปตามที่เขาให้มาปึ๊บปึ๊บ วันที่2คือวันนี้นะครับเมื่อตอนเที่ยง43นาทีก่อนที่ผมจะมาตัดคลิปตรงนี้นะครับผมวันที่2ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ PROJECT วันเกิดเหมย CGM รวม 3,000 ตามนี้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าขอทราบชื่อคน donate ทุกคนและยอดที่ชัดเจนหน่อยค่ะเช่นรพีพันธ์แชมป์เจริญ 5,000 ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะทำให้สักครู่นะครับเมื่อกี้ส่งไปแบบคร่าวๆแต่ยอดได้รับแล้วใช่ไหมเขาบอกว่ายอดต้องเอาสมุดไปอัพเพราะว่าเขาไม่ได้ผูกกับบัญชีโอเคผมก็เรียบร้อยแล้วผมก็พิมพ์ไปให้บ้านน้องอีกรอบหนึ่งเป็นการพิมพ์เลยทั้งหมดนะครับผมโอเคตามนี้สำหรับการนะครับ ระดมยอดนะครับร่วมทำบุญนะครับจากช่องเหน่งคุงชาแนลรวมทุกคนนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ผมก็ได้ส่งยอดไปให้กับบ้านน้องถึงแล้วเรียบร้อยทุกคนสามารถไปถามบ้านน้องเหมยได้ว่าเราได้ โอนเงินมาจำนวน 3,000 จริงๆหรือเปล่าและมีการพูดคุยกันตรงนี้จริงหรือเปล่านะครับ ผมบอกอีกครั้งหนึ่งช่องผมเป็นช่องที่โปร่งใสที่สุดไม่มีการหักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเราจะทำแบบนี้เพื่อน้องเหมยและน้องโมบายกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อส่งเสริม ทุก PROJECT ที่เราสามารถที่จะ นำพาน้อง ขึ้นไปสูงๆได้นั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วม PROJECT นี้ด้วยสำหรับเหมย PROJECT วันเกิดปี 63 นี้นะครับผมอายุ 16 ปีขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจเหน่งคุงชาแนลนะครับบ๊ายบายไปก่อนละจ้ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เอ็นดูหนู ขอบคุณนะคะ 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 ขอบคุณนะคะ